แล้วก็ตอนนี้ก็มีท่านรองนายกภูมิธรรมนะครับแล้วก็มีท่านรัฐมนตรีชูศักดิ์นะครับได้ พูดคุยในประเด็นเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยานะครับในเรื่องของชายแดนเหตุการณ์ชายแดนที่ไม่สงบอยู่นะครับแล้วก็เรียนว่าวันนี้ รัฐบาลทำงานอย่างเต็มที่ครับ ผมเข้าใจดีว่าทางพรรคภูมิใจไทยเองก็เป็นห่วงประชาชนและผมเชื่อว่าทางพรรคเพื่อไทยเองก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนไม่น้อยกว่าพรรคการเมืองพรรคอื่นนะครับเพียงแต่ว่าแน่นอนครับการช่วยเหลือของภาครัฐในการใช้ภาษีของพี่น้องประชาชนไปช่วยเหลือนั้นต้องใช้ระยะเวลาเนื่องจากว่าเรามีระบบระเบียบของขั้นตอนราชการนะครับแน่นอนว่าเอกชนหลายเอกชนนั้นให้ความช่วยเหลือได้เร็วกว่านี่เป็นที่น่าชื่นชมและยินดีนะครับและขอกราบขอบพระคุณ เอกชนเหล่านั้นด้วยนะครับที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแต่ในส่วนของ ราชการเองครับ ท่านรองนายกภูมิธรรมเองก็ได้สั่งการ ผ่านกระทรวงมหาดไทยนะครับลงไปยัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในพื้นที่ที่ประสบภัยหรือว่าที่อยู่ใน เขตชายแดนที่มีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่มีสงครามกันอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็เรียนว่า ได้สั่งให้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับมีการ เสนอกรอบวงเงิน100ล้านบาทนะครับให้กับทางผู้ว่าได้นำลงไปเยียวยาพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ในการประชุมคณะครม.ในวันนี้เองนะครับก็รัฐบาลเองครับก็ได้มีการเคาะนะครับให้ เยียวยานะครับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับที่เสียชีวิตและทุพพลภาพนะครับ10ล้านบาท นะครับบาดเจ็บสาหัส1ล้านบาทบาดเจ็บมาก 500,000 บาทส่วนพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้ผลกระทบเสียชีวิตและทุพพลภาพนั้น8ล้านบาท บาดเจ็บสาหัส 800,000 บาดเจ็บมาก 400,000 บาทนะครับก็ คาดว่านะครับจะต้องใช้วงเงินที่จะ ได้รับเยียวยาส่งต่อไปยัง ผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยน่าจะประมาณ400กว่าล้านบาทนะครับซึ่งวันนี้เพิ่งผ่านคณะรัฐมนตรีไปต้องขอเรียนว่า ทาง รัฐบาลเองเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนนะครับรวมทั้งเราได้มีการประสานไปยังหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ในการที่จะ ส่งหน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะครับกรมสุขภาพจิตนะครับเพื่อที่เข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนตามศูนย์อพยพนะครับเพราะทราบว่าตอนนี้มี พี่น้องประชาชนที่อพยพอยู่นั้น มากเกินแสนคนแล้วนะครับก็เรียนว่าทางรัฐบาลจะทำเต็มที่นะครับ อย่างแรกก็คือยังได้กำชับสสนะครับในจังหวัด ที่ได้รับผลกระทบครับ ศรีสะเกษอุบลนะครับแล้วก็ทาง สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับให้สส ตามจังหวัดนั้นๆและจังหวัดใกล้เคียงครับลงไป ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าขาดเหลือขาดตกบกพร่องอะไรก็ให้แจ้งมาทางพรรคนะครับเพื่อที่จะประสานทางรัฐบาลเพื่อจะดูแลต่อไปนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับก็คือในวันนี้สสหลายท่านก็ได้ฝากนะครับไปยังท่านภูมิธรรมครับว่าให้ เร่งใช้กระบวนการเจรจาต่างๆนะครับที่รัฐบาลมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทหารนะครับในว่าจะเป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศซึ่งวันนี้ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศก็ได้เข้าประชุมด้วยนะครับก็มารับความเป็นห่วงเป็นใยของสสนะครับแล้วก็จะรับนำตรงนี้ไปประสานทำให้เหตุการณ์ชายแดนนั้นกลับไปสู่สภาพปกติและให้พี่น้องประชาชนเองนั้นได้ ใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งครับที่มีการพูดถึงก็คือการเยียวยาภาคธุรกิจครับ ก็เป็นอีกภาคหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบจาก การปะทะที่บริเวณชายแดนก็เรียนว่าวันนี้เองมีการพูดคุยครับแล้วก็ทางท่านรองนายกภูมิธรรมเองก็ บอกว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการพิจารณานะครับที่จะเยียวยาในเรื่องของภาคธุรกิจต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากบริเวณชายแดนนะครับก็น่าจะเป็นการสรุปนะครับในการประชุมพรรคของพรรคเพื่อไทยก็เรียนครับว่า เราก็ คุยกับท่านสสทุกท่านนะครับให้เตรียมองค์ประชุมนะครับเนื่องจากว่า ในวันพรุ่งนี้นะครับคือวันประชุมวันพุธที่6สิงหานะครับก็จะมีการ ขอเสียงจากที่ประชุมนะครับที่จะ เลื่อนนะครับ ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์นะครับขึ้นมา เห็นชอบก่อนนะครับก็มีการเลื่อน กฎหมายของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับซึ่งได้ ผ่านทางสวแล้วก็กลับมาทางสสอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันร่างนะครับก็มีการที่จะอาจจะต้องขอเสียงจากที่ประชุมนะครับเพื่อที่จะ โหวตนะครับในช่วงเช้าเลยหลังจากที่มีการหารือนะครับหลังจากนั้นครับก็จะเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติการขนส่งทางรางนะครับ เรื่องนี้ก็เชื่อว่าก็คงจะต้องใช้องค์ประชุมเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่ามีมาตรานั้นเยอะนะครับเห็นว่ามีสัก100มาตรานะครับแล้วก็มีความเห็นต่างกันอยู่อาจจะต้องโหวต อย่างน้อยก็น่าจะสัก70มาตรานะครับที่จะมีการสงวนคำแปรยติไว้เพราะฉะนั้น ในวันพรุ่งนี้นะครับเราก็อาจจะประชุมที่ค่ำนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมครับ ในส่วนของวัน พฤหัสนะครับก็เรียนว่า หลังจากที่หารือแล้วครับแน่นอนครับทางพรรคเองก็กำชับกับทางสส ให้เตรียมองค์ประชุมเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าทางวิปรัฐบาลนั้นจะมีการเสนอเลื่อนระเบียบวาระเพื่อที่จะเลือกรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1นะครับแทนตำแหน่งของท่านพิเชษฐ์ที่ว่างลงนะครับก็เราก็เรียนว่า เราก็เตรียมองค์ประชุมนะครับให้พร้อมสำหรับการลงคะแนนในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ ส่วน คำถามหลายคำถามครับที่บอกว่าจะเป็นใครนะครับที่จะมาดำรงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1ครับก็เรียนว่า วันนี้ครับในที่ประชุมของสสพรรคเองนะครับก็ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้นะครับอย่างกว้างขวางปล่อยให้ทางสมาชิกนั้น ได้ร่วมอภิปรายในเรื่องนี้นะครับ จนสรุปสุดท้ายครับมี2ท่านนะครับก็คือมีคุณหมอทศพรนะครับจากจังหวัดแพร่นะครับที่เสนอตัวเองในการดำรงตำแหน่งรองประธานคนที่1นะครับอีกท่านหนึ่งก็คือมีท่านสมาชิกธีรชัยแสงแก้วครับก็เสนอชื่อทางท่านไชยา พรหมานะครับ เมื่อได้มีการพูดคุยสักระยะหนึ่งแล้วนะครับที่ประชุมก็ได้ให้ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับมีการลงคะแนนโดยทางลับนะครับก็มีการเขียนชื่อนะครับใส่บัตรนะครับแล้วก็ไปหย่อนในกล่องแล้วก็นับคะแนนก็สรุปว่าคะแนนนั้นเป็นเอกฉันท์ครับว่าทางพรรคเพื่อไทยเองจะส่งท่านไชยา พรหมาครับไปเป็นรองประธานสภาคนที่1นะครับในวันที่จะเลื่อนระเบียบวาระในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับแทนท่านพิเชษฐ์ที่ว่างลงครับ คือในส่วนของต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าท่านพิเชษฐ์เองนั้น เคยเป็นสสของพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ท่านก็ต้องเรียนว่าท่านพิเชษฐ์เองนั้นได้เข้ามาเป็นรองประธานคนที่1นั้นก็ในโควต้าของพรรคเพื่อไทยดังนั้นท่านออกไปก็เป็นเรามองว่าเป็นสัดส่วนที่ต้องอยู่กับพรรคเพื่อไทยนะครับส่วนทางภูมิใจไทยท่านเป็นฝ่ายค้านครับท่านจะตัดสินอย่างไรอันนี้เราไม่ไปก้าวล่วงนะครับรวมทั้งทางพรรคกล้าธรรมเองผมเรียนว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องมีการพูดคุยนะครับวันนี้ก็มีการพูดคุยกันแต่ไม่ได้ลงประเด็นอะไรมากมายเพียงแต่ว่าได้มอบกับทางท่าน ประธานวิปรัฐบาลนะครับว่าให้ไปพูดคุยกับทางพรรคกล้าธรรมในเรื่อง ดังกล่าวนี้นะครับ
อย่างครั้งที่แล้วกล้าธรรมเองก็มีความผิดหวังที่ชิงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่สองครั้งนี้คิดว่าน่าจะพูดถึง
ผมเชื่อว่าพรรคกล้าธรรมเองทราบครับว่า โดยปกติธรรมเนียมปฏิบัติของสสนะครับ ผมเชื่อว่าพรรคกล้าธรรมเนี่ยเป็นพรรคอันดับ3ในการร่วมรัฐบาลนะครับผมเชื่อว่าพรรคกล้าธรรมเอง ต้องมีการพูดคุยกับทางวิปครับและผมทราบว่าทางวิสุทธ์เองได้บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับทางวิปแล้วก็ผ่านไปยังหัวหน้าพรรคกล้าธรรมครับ